5 ราศีการเงินอู้ฟู่ ความรักฟูใจ เดือนพฤศจิกายนปังมาก ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ 5 ราศีการเงินอู้ฟู่ ความรักฟูใจ ราศีเมษผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายนถึง 14 พฤษภาคม ชาวราศีเมษในสัปดาห์นี้ ดวงความรักจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้น ความรักเก่าหมุนเวียนกลับมา หรือคน support เก่าๆจะหันกลับมาทุ่มเทให้เรามากกว่าเดิม ความรักที่เคยจืดจางไปจะหอมหวาน ราศีกันย์ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคม ชาวราศีกันย์ความรัก happy ถ้าใครที่ชอบกินเด็ก หรือความรักกำลังจะมีปัญหา รับรองความสุขในใจจะกลับมา ก็ขอให้กอบโกยเต็มที่ อย่าดราม่าใส่คนรัก แล้วเดี๋ยวทุกอย่างจะดีขึ้น ราศีเมถุนผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มิถุนายนถึง 14 กรกฎาคม ชาวราศีเมถุน ดวงการเงินมีความปัง จะเหมือนฝนตกแบบตกเรื่อยๆ ต้องเอาขันไปรองเอาเพื่อเก็บเกี่ยว ยิ่งหากเราเก็บออมได้ก็จะมีเงินเป็นกอบเป็นกำ รวมถึงพวกงานเล็กงานน้อย แต่เป็นงานถี่ก็ช่วยให้สภาพคล่องดีขึ้นด้วย ราศีธนูผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมถึง 14 มกราคม ชาวราศีธนูเป็นราศีที่เหนื่อยแต่เงินเข้า อาจเกิดความไม่เข้าใจหรือทะเลาะกันกับคู่ค้า partner แต่การเงินยังอู้ฟู่ บอกเลยว่าผ่านไปได้สบายๆ ราศีมังกรผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์ ชาวราศีมังกรเหนื่อยจากการทำงานก็จริง แต่ผลตอบแทนเยอะ ยิ่งถ้าใครเป็นเจ้าของธุรกิจ เงินก้อนใหญ่ๆจะมีเข้ามาในสัปดาห์นี้ ยิ้มได้เลย เคล็ดลับเสริมดวงการเงิน 1. การทำบุญ หากคุณต้องการเน้นเสริมดวงชะตาด้านการเงินแบบเน้น แนะนำให้คุณทำบุญที่วัดริมน้ำหรือทำบุญเกี่ยวกับน้ำ อานิสงส์จะพัดพาโชคลาภเงินทองเข้ามาสู่ชีวิตคุณไม่ขาดสาย เปรียบเสมือนสายน้ำนั่นเอง 2. การเสริมฮวงจุ้ยโชคลาภ ถ้าจะให้ดวงโชคลาภปังขึ้น 200% แนะนำให้คุณหาต้นไม้มงคลมาวางไว้บนโต๊ะทำงาน บอกเลยว่าดีมากๆ โดยเฉพาะต้นไม้ตระกูลกวัก อันนี้ถือว่าดี เพราะจะเป็นการเสริมดวงเรื่องเงินเงินทองทองโดยตรง หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ